สวัสดีครับจากโทมาไลนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวไฟ LED แบบแท่งนะครับ เป็นเหมือนพวก light stick ครับ เรียกว่าโทมาเซเบอร์แล้วกันเรามาดูมันทั้งชุดอ่ะมันพร้อมกระเป๋าด้วยราคาไม่แพงด้วยครับ และกำลังแรงเกินราคาเลย วัสดุก็ดี เดี๋ยวจะมารีวิวว่าครับว่า มีอะไรบ้างตอนแรกอ่านสเปคก่อน สเปคของไฟ LED ตัวนี้นะครับ สเปคของไฟ LED ตัวนี้ ก็กำลังไฟ100 วัตต์70 วัตต์เป็นแสงขาว50 วัตต์เป็น RGB ค่า CRI 97 ค่าเควินถ้าเป็นแสงขาว 2,700 ถึง 7,500 ครับ แล้วก็อะไร H ตั้งแต่ 0 ถึง 360 S เท่ากับ 0 ถึง 100 แล้วก็ไอความเข้ม 0 ถึง 100 ครับ 90 ถ้าใช้ไฟ AC 90 ถึง 240 โวลต์ กินไฟ DC 19 โวลต์ 5 แอมป์ 8C แบตเตอรี่ 22,400 มิลลิแอมป์โอ้แบตเตอรี่เยอะอยู่นะครับกำลังลดกำลัง 0 ถึง 100 มี 42 เอฟเฟกครับ ขนาดก็ 46 เซน 14 คูณ 14 เซนนะครับ หนักน่าจะ 6 ขีด 6 ขีดครับผมเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ มีอะไรบ้าง ในกล่องนี่ก็มี อันนี้ก็มีเป็น รีโมท ช่องนี้เป็นช่องเก็บของรีโมทครับ อันนี้ก็เป็นบาดอนะฮะ บาดอเอาไว้ใส่ เอาไว้ควบคุมแสง อันนี้ก็เป็น tube strip เอาไว้ใส่หน้าให้มันแสงมัน spot กว่า อันนี้ก็เป็นตัวไฟครับ ยาวก็ 40 กว่าเซนนะฮะ อย่างที่เขาบอก แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่พร้อมที่จับนะครับ มาวางไว้ที่ก่อน อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ไฟบ้าน ครับผมปึ๊บ โอเค ปกติไฟตัวนี้ฮะ มันจะไม่ ถ้าไม่ต่อแบตเตอรี่เราสามารถเสียบไฟตรงได้ด้วย มาเสียบไฟตรงเนี้ย เสียบไฟตรง แล้วก็เปิดติดมันก็ติดเหมือนกันครับ เปิดไฟตรงได้ เสียบไฟ เสียบแบตเตอรี่ที่เขาแถมให้ครับ หรือจะเสียบแบตเตอรี่ก็ได้ครับแบตเตอรี่อย่างนี้ ก็โอเค สวยดีครับ การประกอบก็ต่อครั้งนี้ก่อน ต่อหมุน ล็อก ถ้าผิดมันจะไม่ล็อกนะฮะ ต้องหมุนให้ ตูดที่มันอยู่ ล็อก ไม่ใช่ ล็อกแล้วครับ เสียงดังกึก ล็อกแล้ว แล้วก็เอาตัวนี้มาเสียบตรงนี้ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราสามารถใช้ เราสามารถชาร์จได้ผ่านType C หรือว่าจะใช้ไอ้อะแดปเตอร์ที่แถมให้นะครับ มันก็จะมีอีกรูหนึ่ง อันนี้เสียบปุ๊บ มันก็จะชาร์จเข้าได้เห็น status ไฟนะฮะว่ากำลังชาร์จอยู่ ครับผม ก็หน้าจอมีอะไรบ้าง หน้าจอก็มีอย่างนี้ โอเค <coughs> ก็เป็นวัสดุก็แข็งแรงดีครับ ตรงนี้แข็งแรงเป็นเหล็กหนาๆเลย ทนทานแน่นอนครับ ทนทาน ไอตัวเหล็กก็วัสดุดีไม่น่าจะแตกหักง่าย ตัวนี้ถือว่ารุ่นโปรเลยครับ ทำสู้เลยครับ <coughs> ไม่ใช่ของราคาถูกแบบกะโหลกกะลัวครับ โอเคนะครับ <coughs> ลองมาเปิดนะครับ มีอะไรบ้างครับ โหมดก็จะมีโหมด อันนี้เป็นโหมดปาร์ตี้ แสงมันจะเปลี่ยน LED ก็จะแสงเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นี่มีหน้าจอ อันนี้ก็เป็นโหมด LRGB ครับ ก็เปลี่ยนสีได้ ก็เราเลื่อนตรงนี้ครับ เพื่อจะเปลี่ยนสี เลื่อนง่าย ปลดปุ๊บ อันนี้ก็เลื่อนความเข้ม อันนี้ก็มาเลื่อนกำลัง กำลังโอ้ สว่างครับ เอาแค่ อันนี้ประมาณแค่ 10% พอ อันนี้ 9% นะครับ อย่างที่เป็นโหมดแสงขาว แสงขาวก็สามารถปรับเควินได้ แสงขาวกดปุ๊บปรับเควิน ก็อันนี้ตั้งแต่ ถ้าต่ำมากสุดได้ 7,500 นะครับ 7,500 ก็จะแสงออกฟ้าๆหน่อย แล้วก็ต่ำสุดน่าจะได้ประมาณ 2,700 2,700 ก็จะออก warm เลย ครับผมก็ได้ครบครับ อันนี้กำลังไฟตอนนี้ อันนี้ประมาณ 9% ฮะ อันนี้ก็ปิด ครับผมก็ประมาณนี้ แล้วเราสามารถใส่ tube ได้ เอาอะแดป เตอร์ออกก่อนใส่ tube ครับปุ๊บสมมติเราจะใส่บาดอนะฮะ ใส่บาดอ ใส่บาดอถอดบาดอควรจะถอดนี่ออกก่อน ใส่บาดอ บาดอใส่แล้วครับ ใส่บาดอแล้ว แล้วก็ล็อกหัว โอเค ล็อก ก็จะพับได้ พับแบบนี้ได้ เปิดได้ เปิดได้กว้างสุดแล้วฮะกว้างสุดน่าจะสักประมาณ 180 เปิดแล้วก็สามารถใส่ พวก strip ได้ แสงก็จะ scope ลง แต่แสงจะหายไปเยอะนะใส่ strip เนี่ยฮะ <coughs> โอเคใส่ strip แล้ว ลองเปิดดูครับ แสงก็จะแนวขึ้น ประมาณนี้ครับ ก็มาดูตัวจริงได้ที่ร้านครับ อยู่ที่โทมัสไลท์ครับ สุทธิสารรัชดาครับ ตัวนี้เชียร์เลยครับ โอเค แข็งแรงทนทานวัสดุดีครับ ราคาไม่แพงมากครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เรามาทดสอบการย้อนแสงนะครับ ข้างนอกตอนนี้แสงเปรี้ยงๆเลย 11 โมง ค่า speed shutter 1:125 f 5.6 ISO 100 นะครับ เปิดที่เวลาเปิดย้อนแสงสู้กับแสงธรรมชาติจะได้ไหม อันนี้เปิด 100% ครับกำลังเควิน 5,600 สังเกตว่าเราสามารถเปิดเงาสู้กับแสงธรรมชาติด้านนอกได้เลยนะครับถึงจะไกลนิดนึงครับผม ครับผม อันนี้กลางวันเที่ยงๆนะครับ ประมาณสัก11 โมงมีเมฆเล็กน้อย นะฮะ ทดสอบส่วน RGB สู้กับแสงธรรมชาติครับ ประมาณ 11 โมง ครับผม อันนี้ speed shutter 100 1:125 f 5.6 over 0.7 ครับ ISO 100 นะครับ ขนาดกลางวันไฟก็ยังสู้ได้นะครับ สู้ได้ครับ มีสีสู้ตัวนี้แรงมากครับ